Zombie Apocalypse.
ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมนาย Pop Xman ก็อยู่ในเกม Guns Up Mobile นะครับ <laughs> มาทำสงครามอีกแล้วนะครับผมนะ นี่ก็เป็นค่ายทหารของผมนะ เริ่มตัวเกมมามันก็เออสอนเล่นนั่นแหละ <laughs> แต่เราก็จะข้ามตรงสอนเล่นไปนะครับ เพราะว่าก็เบื่อนะครับอ่า นะเอะอะสอนเล่นอย่างเดียวเลยอ่ะเซ็งมา ขอผมเข้าไปดูอะไรหน่อยนะ นี่ภารกิจประจำวันน่ะเห็นไหมโอ้โหมีภารกิจมากมายเลยนะครับมันเป็นเกมใหม่นะครับทำสงครามง่ายๆอ่ะไม่ยากครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเข้ามาแล้วเราก็เข้าไปเล่นกันเลยนะอ่ะสงครามเลยคำว่าสงครามเลยนะครับเฮ้ยเปิดกล่องหน่อยเผื่อได้ของดี ชึบ คือ สมุดเอามาทำไมวะสมุดเนี่ย <laughs> โอเคครับผม เอ้าเฮ้ยเราจะทำสงครามอ่ะเราจะไปที่อะไรดีอ่ะอ่านี่ไงเลือกสู้อยู่นี่นะครับผมก็โง่อยู่ตรงนานนะครับอ่ะกดนี่เอาไหม อ่าเราต้องสู้กับคนคนนี้นะครับอ่ามันจะเป็นเกมออนไลน์นะแต่ว่า เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ <laughs> เราสู้คนที่มีเลเวลสี่นะครับแล้วก็ฐานบัญชาการก็เลเวลสองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าฐานบัญชาการผมเลเวลสองหรือยังนะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดเข้ามาไงยังงงๆอยู่ครับอ่ะไปเลยดีฟ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมานี่ก็คือทหารของผมนะครับ ที่ผมจะเอาลงมาโจมตีนี่เราต้องเอาหน่วยแพทย์ไปด้วยนะครับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ <laughs> แพทย์สนามนะครับ ตัวละครก็สามารถอัปเกรดได้นะแต่ว่าก็ยังไม่อัพตอนนี้อ่ะไปลุยกันก่อนเลยดีฟ่า นี่นะครับก็เป็นรถของเรานะครับเป็นเกมวางแผนง่ายๆนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับนี่คือข้าศึกนะผมก็จะเอาฐานราบออกมาก่อนนะครับ มันจะใช้พลังงานคือไฟนะเห็นไหมไฟที่มุมฝาล่างนะครับอ่า เราก็จะเลือกทหารออกมานะครับนี่แล้วก็ทำการรบกันอย่างเงี้ยไม่ยากนะครับแล้วก็เอานี่ไปกิน <laughs> อ่าเครื่องบินทิ้งระเบิดเรียบร้อยเถอะเอ้ยลุยลุยลุยเข้าไปมาเรามีตัวฮิวแจ๋วจริง เอ้ยเอ้ยเอ้ยหืมยิงกันสนั่นหวั่นไหวอย่างเงี้ยนี่พังนี่ครับ <laughs> อะไรก็ทานบ่ได้ <laughs> เฮ้ยซื้อมาเร็วๆเข้าหืมไม่ได้เลยเรามีตัวฮิว โอ้โหตัวฮิวมันดีอย่างนี้นี่เองนี่ยิงจรวดเข้าไป เฮ้ยม่านฟันเก็บม่านฟันก่อนไม่ได้แล้วครับนี่ ไม่ต้องใช้ไอเทมอะไรไว้ไว้ใช้แมปหน้าดีไหม <laughs> โอ้ยมีทหารพยาบาลน่ะเราเป็นไง วงฟางเอ้ยเก็บให้หมดอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยม่านฟันไปก่อนม่านฟันไปก่อนหนีมันก็จะไม่เห็นเรานะครับอ่าเปิดม่านฟันไปนะครับ ลุยเข้าไปบุกทะลวงอย่าไปยอมแพ้เฮ้ยเราไม่มีไฟฟ้าแล้วว่ะ ไฟฟ้าลัดวงจร <laughs> เฮ้ยอ๋อกองทหารมันครบแล้วนะครับทหารมันมีทั้งหมดสิบหกคนนะครับผมยังไม่ได้อัพตัวทหารนะ มันอยู่ที่ค่ายนะครับ โอเคยิงเข้าไปอย่าให้มันเหลือรอด โอ้มันทำค่ายมันซับซ้อนดีเหมือนกันนะเอ้าทหารผมตายไปคนหนึ่งแล้วอ่ะ เอาคนนี้ละกันโอเค มาบุกเข้าไป ชนะแล้วอ่ะโธ่ไม่ยากอะไรนะครับ เออ กระจอกว่ะ โอเค ได้กล่องมากล่องนึง โอ้โห นี่แหละสิ่งที่รอคอย โอ้โห ของผมเพียบเลยนะครับ กระจาย <laughs> โอ้โห ได้สามดาวเลยอ่ะ แจ๋ว เอ้ย ผมได้ โอ้ ทหารผมได้แรงนะ โอเคครับ จัดการทหารผ่านศึก นี่ไง เห็นไหม โอ้โห ทหารผ่านศึกเพียบ โอ้โห ได้กล่องก็โคตรดีใจแล้วนะครับ อ่ะ ยอมรับไปก่อน เอาละครับ หลังจากที่ผมรอโหลดอยู่ครึ่งวันนะครับ ผมก็ได้กลับมาแล้ว อาวุธห้าร้อยอย่าพึ่งนะครับ เพราะว่าของผมเต็มนะครับ ผมจะทำการอัปเกรดอะไรดี เออเราสามารถอัปเกรดค่ายของเราได้ด้วยนะ นี่ไง เห็นไหม ผมจะอัปเกรดวิศวะละกัน เพราะว่ามันจะได้เพิ่มจำนวนไง เฮ้ย ทองไม่พอ ทองขาดเลยเนี่ย มันขาดทองว่าทองไม่พอนะครับ ผมต้องไปทำการลบอีกแล้วอะ อ่า แล้วอัพอะไรดีที่มันจะพอ อะไรอะ การจัดการทหารพระศึกที่ได้ก่อสร้างเหรอ เดี๋ยวอัปเกรดสิ ก็ยังขาดทองอีกอะ โอ้โหเอ้ย ต้องไปทำการลบก่อนนะครับ เพราะว่าผมขาดทองนะครับ อ่า ที่เก็บ เฮ้ย อัปเกรดใครดีอะ ทหารก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ อ่า ผมจะอัพ พยาบาลเนี่ยพึ่งดีฟ้า อัพทหารราบดีฟ้านะครับ นี่ครับ มันสามารถใส่ไอเทมได้ด้วยนะ นี่เห็นไหม นี่ถ้าเราใส่ scope เข้าไปก็จะเก่งขึ้นนะครับ นี่ไงเห็นไหมเนี่ยอัพได้นะครับ อ่า สลับของได้นะครับ ฟึบ แต่ว่าเวลผมยังน้อยนะ มันก็เลยยังเปิดได้แค่นิดเดียวอะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปใส่ตัวนี้แล้วกัน เอ่อ เอ้ย ไม่มีอุปกรณ์ โถ่เอ้ย นึกว่ามีอุปกรณ์ใส่ มีไหม เออ มีอ่ะ ใส่ scope เข้าไปจะได้ยิงแม่นขึ้นนะครับ โอเค เรียบร้อย อ่ะ อัปเกรดตัวไหนดี อัพตัวนี้ดีกว่ามั้ง ไม่เอาเว้ย อัพตัวนี้ดีกว่า อ่ะ อัพทหารราบก่อนนะครับ ยืนยันการอัปเกรด ชืบ นี่ก็จะเก่งขึ้นทันตาเห็นนะครับ แล้วก็ไปลุยดีกว่า <laughs> เสียเวลามานานนะครับ อืม อันนี้ก็คือการตั้งฐานของเราอะครับ เพื่อเป็นการปกป้องของผมตั้งกำแพงข้างหน้าเต็มเลย อ่า เวลาใครที่แบบว่าเล่นแล้ว แล้วแรนดอมมาเจอเราไง เออ ก็เจอค่ายทหารของเราตรงนี้นะครับ ไปทำสงครามต่อดีกว่า อืม อ่ะ เข้าไปเลยนะ ชึบ นี่คือค่ายของคนคนนี้นะครับ อ่ะ เข้าไปเลย ทะลวงมันให้หมด เฮ้ย นี่คืออะไร เดี๋ยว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  เฮ้ย ระเบิดฟัน แหม ลืมม่านฟันไปได้ยังไงวะเนี้ย เฮ้ย อัปเกรดได้อะ เดี๋ยวก่อน ผมจะทำการอัปเกรด เฮ้ย อัพหน้านี้ไม่ได้อะ ทำไงดีวะ เออ อัพไม่ได้เหรอ ไม่ได้อะ เพราะว่าหน้านี้คือหน้าเตรียมการเลยครับ อ่ะ ไปเลยดีกว่า ชึบ จะช่วยแพ้ผมก็ออกมาอีกแล้วนะครับ ไปทหาร ซุ่มโจมตีมัน มีฮิวด้วยไม่ได้แล้วต้องมีฮิวด้วย โอ้ มีไม่กี่คนเองอะ <laughs> อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทหารราบลุย เอาอะไรดี ม่านฟัน ม่านฟันตรงนี้ ม่านฟันตรงนี้ ม่านฟัน นี่ เจ๋วแมว <laughs> มองไม่เห็นกูสิท่า พวกเมืองง้อโดนยิงตายหมดเลยนะครับ พอไม่เห็นเรา มา หนีกาดเข้ามามีถุงทรายแล้วกาดไปเฮ้ยยิงถังน้ำมันเนี่ยทำไมมึงยิงถังน้ำมันกันวะ เออหนีเออยิงถังน้ำมันสิวะโอเคผมอยากได้ทองนะครับตอนนี้เอ้ยไม่ได้แล้วทหารราบเรามีเหลือน้อยเป้าหมายโอเคถูกทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับอืมแจ๋วไม่ต้องใช้ไอเทมเลยนะครับเอ้ยใช้ไปแล้วนี่ม่านฟันมาโถลืม <laughs> อ๋ออุ้ยโอ้ยอะไรอะสั่งการคือธงสั่งการเอาแล้วเก็บไอเทมนะครับเอาธงสั่งการสั่งตรงไหนดีเออสั่งสั่งให้ไปอยู่ตรงไหนดี <laughs> เฮ้ยมันแอบตรงนี้ก็ดีอยู่แล้วไงอ่ะสั่งการมาตรงนี้อืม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 เอาซื้อดิ <laughs> ซื้อของนะครับเอาตายทยอยตายเรื่อยเลยครับไม่เป็นไรเราก็ซื้อออกมาเรื่อยๆนะครับอ่าเป้าหมายเล็งเป้าหมายได้ด้วยอ่ะตรงนี้ตรงนี้เป้าหมายหนีเราก็จะสั่งให้ยิงตรงนู้นตรงนี้ได้นะครับ <laughs> เฮ้ยยิงทะลุกำแพงด้วยเพิ่งรู้นะเนี่ยโอเคเจ้าหมดแล้วอะทหารโถ่เอ้ยโอ้ยยังอะมันยังมีอีกอะเอาเป้าหมายตรงนี้ มา มารวมกันตรงนี้ยิงกันให้หมด <laughs> กันนำเข้าไปโอเคผ่านอย่างง่ายได้นะครับเฮ้ยมีทหารผ่านศึกคนนี้คนนี้จ้องเก่งกับเพื่อนมายังนี่ไงคนนี้นะครับทหารผ่านศึกของเรามีดาวด้วยอ่ะอ้าวพังไปแล้วโถ่เอ้ยเรียบร้อย <laughs> สามดาวนะครับอ่ะไปต่อไปดิมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับอ่าก็เล่นง่ายนะแต่ว่าที่ผมอยากได้เลยคือรถถังอะแล้วเมื่อไหร่กูจะได้รถถังวะเนี่ย <laughs> เออเรื่องของเรื่องอ่ะเออผมจะต้องสร้างวิศวกรรมก่อนละกันอ่าไว้ให้วิศวกรมันมีหลายคนมันก็จะสามารถไปอัปเกรดของได้หลายอย่างไงเออในเวลาเดียวกันนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราอัปเกรดเนี่ยมันมีเวลาขึ้นเห็นไหมครับต้องรอเวลาไงดังนั้นถ้าเกิดว่ามีหลายๆคนมันก็โอเคเปล่าอ่าเดี๋ยวผมขอรับของรางวัลหน่อยของรางวัลมากมายนะครับรอผมอยู่ <laughs> เฮ้ยแล้วมันมีรับทั้งหมดไหมรับทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยเสียเวลาไหมเนี่ยวิหูได้ทองเพียบเลยอะแจ๋ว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 โอ้โหแจ๋วแจ๋วจะจัด <laughs> โอ้ดูรับอย่างเดียวผมก็ไม่รู้รับไปทำไมนะแต่ก็รับไปก่อนแล้วกันโอเคอ่ะหมดแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวเราลองเล่นป้องกันดูมั่งไหมเออลองป้องกันดูมั่งไหมเออไปเดี๋ยวเข้าไปอันนี้รับของรางวัลในนี่นะครับอ่าก็ไหนอ่ะเดี๋ยวผมลืมไปแล้วเดี๋ยวก่อนเข้าตรงไหนวะเนี่ยเออตรงนี้ดีสงครามเอออ่ะมาเราลองมาลองเล่นป้องกันกันบ้างหนึ่งนะครับ มั่นฟันไม่ได้เลย เฮ้ย เรายังไม่ได้อัพของเลยวะ เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้อัพม่านฟงม่านฟันเลยเดี๋ยวก่อน ไปขอไปดูอัพม่านฟงม่านฟันก่อนนะครับ ยังไม่ได้อัพเลย อ่า นี่ไงเห็นไหม นี่คือความสามารถของผู้บัญชาการนะครับ นี่ไงรถเนี่ย โอ้โห อยากได้ อยากเปิดล็อก เปิดล็อกไม่ได้ <laughs> อุปกรณ์นะครับ เพิ่งจะมีสองอย่างนะครับ มันอัปเกรดอุปกรณ์ได้ด้วยอ่ะ เพิ่งจะรู้นะครับ นี่คือวัตถุดิบนะครับ อ่า เดี๋ยวก่อน ผมจะทำการ เอ้ย อัพความสามารถผู้บัญชาการก่อน ไม่ได้ อัปเกรด นี่แรงกว่าเดิม นี่ เอาไว้ปล่อยตกให้มันแรงกว่าเดิมนะครับ missile นะครับ แล้วก็ระเบิดฟัน เวลามาเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค สองอย่างพอแล้วมั้ง อ่ะ พอแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห ได้ตังค์อีก <laughs> ได้ของรางวัลเรื่อยๆเลย โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เปิดเข้าไป มาทีนี้ มาเล่นป้องกันกันบ้างนะครับ อ่า ป้องกันฐานทัพมั่ง เอ้า เลเวลหกแล้วอ่ะ ได้ของอีกแล้ว ได้ของอย่างเดียวครับ ได้ของรัวๆ หุ้ย ได้ scope อีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรครับ อันนี้เพิ่มได้ไหม ไม่ได้ว่ะ มีแค่สองอย่าง อ่ะ เคลื่อนพลนะ เราจะเสียเหรียญนะครับ อ่า มันจะมีเหรียญที่อยู่มุมฝ่ามือนะ ฝ่ามือข้างบนนะครับ อย่างนี้ผมมียี่สิบเหรียญนะครับ นี่เสียไปห้าเหรียญนะ อ่ะ มาดูกันสิว่าเราจะป้องกันฐานทัพได้หรือไม่นะครับ นี่ที่ผมตั้งวางเอาไว้ มา มากันเลย ให้มันเข้ามาใกล้ๆก่อนครับ เข้ามาเยอะๆก่อนนะ ผมจะใช้ระเบิดฟันนะครับตรงนี้ อืม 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 ระเบิดฟัน เฮ้ย มันเดินอ้อมมาได้อะ โอ้โหเอ้ย ตายแล้วว่าปิดไม่สนิทนะครับ <laughs> ทางแคบไง ทางแคบไง โอ้โหเอ้ย มาได้แค่นี้ละ นี่ บาดเจ็บล้มตาย <laughs> ทางมันแคบไง เออ ทำได้แค่นี้ละ เออ พวกมึงระเบิดหมดนะ <laughs> อุ้ย เราก็ตายแล้วว่ะ ตาย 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 ระเบิดฟันตรงนี้ ระเบิดฟันตรงนี้ นี่ นี่ เรียบร้อย <laughs> ไม่มีมาอีกเหรอ มีมาเยอะจริงว่ะ อืม เฮ้ย มันยิงข้าม ข้าม ข้ามกำแพงไม่ได้เนี่ย สงสัยผมต้องสร้างกำแพงใหม่นะ <laughs> ดูท่าแล้วนะครับ ต้องปิดให้มันเจาะดิ เออ อุ้ย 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 มันระเบิด มันระเบิด อุ้ย เวฟสามแล้วอ่ะ โอ้โห มีหลายเวฟเหลือเกิน มาอีกแล้วอ่ะ เครื่องบินเลย เครื่องบินเลย ยิงให้เรียบ ยิงให้หมดนะครับตรงนี้ นี่ ยิงหน้ากระดานไป แจ๋ว <laughs> โอ้เพิ่งรู้ว่าเครื่องบินมันดีอย่างนี้นะครับ อ่า เฮ้ย โอ้โห คนเราก็ตาย ตายเป็นว่าเล่นเลยว่ะ ทำไงดีวะเนี่ย จะปกป้องฐานได้ไหมเนี่ย มันมีสี่เวฟนะครับ ผมเห็นแล้ว เฮ้ย มันปล่อยระเบิดลงมา เออ หืม มันก็มีระเบิดเหมือนกันว่า เออ มันมี missile เหมือนกันนะครับ เอาตรงนี้ให้หมดไปเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ นี่ไงเรียบร้อย มา เวฟที่สี่ อุ้ย แข่งจัด มีหัวหน้าด้วยอะ เอานี่ไปกินนี่หัวหน้าหัวหน้าเหรอเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันไม่ตายด้วยหัวหน้าอุ้ยหืม เฮ้ยหนีแล้วไฟ ไฟไหม้ โอ้โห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 ดูไฟไหม้ดิ โอ้ยตายแล้วจะสู้ได้เฮ้ยเราก็มีไฟไหม้เหมือนกันไหม้ตรงนี้ไหม้ตรงนี้ ไหม้เข้าไป นี่ทิ้งไฟได้เหมือนกัน <laughs> เออนี่สู้เราไม่ได้หรอกครับอ่ะยิงเข้าไป ดูโอ้ยดูบังเกอร์เราไม่ใช่บังเกอร์ครับดูไอ้นี่แคมป์เราโอ้โหยิงซะ สุดๆอะ โอเค เฮ้ยได้ดาวเดียว <laughs> โถ่เอ้ยใช้เวลามากไปนะครับสงสัย อ่ะเอาทหารผ่านศึกรอดมาคนหนึ่งนะครับ ปกป้องฐานมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเออก็เล่นให้ดูแล้วนะชึบ อ่ะเก็บของก่อนนะครับ มันแจกของแบบรัวๆเลยวะ <laughs> ก็รับไปก่อนนะครับเฮ้ยตะกี้ skill ผู้บัญชาการว่ะตะกี้ อ่ะกดไม่ติดเว้ย <laughs> เกม bug ไปซะแล้วนะครับอ่ะอ่ะอ่ะติดไม่ติดอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ อ่าอ่ะรับทั้งหมดไปเลยดีกว่า ความสำเร็จดิโอ้โถเอ้ย เอ้ารับไม่ได้อะ ทำไมกดรับไม่ได้อะ <laughs> ดูดูดิโอ้โหมันแกล้งผมจะชัดนะครับดูเนี่ยกดรับไม่ได้นะครับเออรับไม่ได้ก็ช่างมัน <laughs> อ่ะไปผมจะไปอัปเกรดที่อื่นต่อนะครับ เอ่ออัปเกรดลงรถ อยากมีรถไหมอยากมีรถก็ต้องอัปเกรดลงรถละมั้งอ่ะอัปเกรดลงลงรถก่อนแล้วกัน หนึ่งนาที โอเค นี่ พยาบาลนี่ ต้องมี item หน่อยไหม เอา scope ไปอันหนึ่งไหมพยาบาลอะ นายไหนๆก็ไหนๆแล้วเอา scope ไปสักอันหนึ่งโอเค แล้วก็ไปที่ทหารราบนะครับ ที่ยังไม่ปลดล็อกว่ะ มันจะปลดล็อกได้ตามเลเวลนะครับเออแล้วก็นี่ไงมีของใหม่นะครับ <laughs> อัปเกรดซะหน่อย โอเค สั่งให้ทหารพันธมิตรที่อยู่ใกล้ๆโจมตีเป้าหมายที่เลือกโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะรับ รับ บั๊กไปแล้ว <laughs> กดรับไม่ได้นะครับ เออลบเลยดีฟ่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่า ผมไม่เข้าไปป้องกันแล้วนะเพราะว่าเข้าไปแล้วไงผมชอบลุยมากฝ่านะอ่ะไปลุยกันดีฝ่าครับ เอาประมาณนี้แหละ นี่โหรถเราสีขาว สะท้อนแสง <laughs> คนก็เห็นดิวะเนี่ยเออรถสีขาวเนี่ยโถ่เอ้ย ตายแล้วว่าทหารผมก็ใส่ชุดสีขาวนะครับเออทีแรกผมจะเอาสีอื่นแหละแต่ผมชอบสีขาวไงเรื่องของเรื่องไง <laughs> เออไปยิงเข้าไป ไม่ต้องกลัวเรามีทหารพันศึกมาด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> เอาไปใช้ปลายๆนะครับเออเฮ้ยม่านฟันไปก่อนเออให้มันโง่มองไม่เห็นนี่ไงเห็นไหมโง่มองไม่เห็นโดนยิงตายหาหมดนะครับ เออโง่มองไม่เห็นโดนยิงตายห่าหมดนะครับเอายิงเข้าไปอุ้ยมันไม่ยิงถังน้ำมันวะอื้อหือ ไม่ได้เรื่องเลย เอาลุยเข้าไปเรามีพยาบาลไม่กลัวนะครับเฮ้ยระเบิดถังน้ำมันตรงนี้เลยดีกว่าเอาให้บึ้มนะครับ ถังน้ำมันนี่ไง ไม่เหลือครับโอ้โหฐานเถินป้อมเปิ้มอะไรไม่มีเหลือเลยนะครับ แล้วก็เอาไฟลงตรงนี้ เอาให้สวย เอาให้สวยจัดไปหืมไฟลุกอย่างแรง <laughs> เรียบร้อยไหมไฟลุกอย่างแรง นี่โอ้โหระเบิดหืมหืมระเบิดรุนแรงรุนแรง เฮ้ยตรงนี้ยังไม่ตายก็เออระเบิดไปเอาเข้าไป แล้วก็เอานี่ลงตรงนี้ จะสู้อะไรเราได้แล้วก็ไฟลงตรงนี้นะครับเอาให้หมด <laughs> ไหนๆมีให้เราใช้นะครับใช้ให้หมดนะครับนี่ พังไหม พังไหมหมดไหม หมดครับเรียบร้อยเฮ้ยแต่ว่าไอ้นี่มันมีเพียบเลยนะเอาม่านฟันตรงนี้นะครับไม่ให้เห็นเรานี่ <laughs> ยิงถล่มไปให้แหลก เฮ้ยผมได้ระเบิดฟันอีกแล้วมันได้บ่อยจริงระเบิดฟันเนี่ย เรียบร้อยกระจาย <laughs> ง่ายไปไหม ไปต่อครับ เห็นไหมครับถ้าผมเล่นบุกทะลวงนี่ผมรู้สึกว่าผมจะเล่นได้ดีฝ่านะเฮ้ยทีนี้มันได้รถแน่ๆ คาดการเอาไว้นะครับเฮ้ยรับของคะแนนสามนะเฮ้ยรับของก่อนรับของก่อน อะไรก็ไม่รู้ว่ารับไปก่อน <laughs> อันนี้รับได้ว่ะเอออันนั้นรับไม่ได้นะครับนี่ไงกดรับไม่ได้ <laughs> บั๊กอยู่นะครับบั๊กอยู่เห็นๆนะครับรับทั้งหมด รับเอ้ยไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้ทีนี้ก็ไม่รู้จะอัปเกรดอะไรได้นะครับเพราะว่ามันรับไม่ได้นี่ไงเห็นไหมรับไม่ได้เลยนะครับ เออสงสัยต้องออกเข้าใหม่นะครับแล้วก็เฮ้ยผมน่าจะได้รถแล้วว่ะได้รถไหมเดี๋ยวไปดูดิ รถยนต์ยังไม่เปิดอ่ะ ทำไงมันถึงจะเปิดวะเนี่ย เอ่อรถลำเลียง คนหุ้มเกราะอืมทำยังไงมันถึงจะเปิดวะ เอ่อสงสัยต้องได้ของอะไรสักอย่างนะครับมันถึงจะเปิดนะผมคิดเอาไว้นะ อ่าไม่เปิดก็ไม่เป็นไรนะ ก็ อืมทำไงต่อ อัพอะไรดีนะอัพอันนี้แล้วกัน อ่าที่พักทหารผ่านศึกเออทหารผ่านศึกมันจะเพิ่มขึ้นไง แต่ยังไม่เอาอะอัพอันนี้ก่อนดีฟ้านะโอเค ไม่ได้ทองไม่พอปะโถเอ้ยสามพันเก้านะครับ อันเนี้ย อัปเกรดโอ้โหสามพันเก้าเหมือนกันทองไม่พอว่ะ มีอยู่อย่างเดียวที่ผมจะไปได้ในตอนนี้นั่นก็คือทำสงครามนะครับอ่าไปเข้าไปเลย มาไม่กลัวทั้งนั้นอ่ะเอาหมดไปแล้วอ่ะ ใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> ใช้เล็งเป้าไม่ได้อ่ะโถเอ้ย อะไรอ่ะอัปเกรดเพื่อปลดล็อกช่องความสามารถของผู้บัญชาการมากขึ้นเออ ช่างมันเถอะอ่ะไปเถอะ ถ้าใครอยากจะปลดล็อกเร็วนะครับผมมีคำแนะนำดีๆเลยนะนั่นก็คือเติมครับ <laughs> <laughs> มันสร้างไว้เราเติมอยู่แล้ว <laughs> เกมพวกนี้นะครับ เออ ไม่งั้นมันไม่ให้เราเล่นฟรีนะครับ ผมจะให้รถเข้ามาใกล้ๆก่อนนะครับ ไม่เอาเลยทหารวิ่งเร็วฝ่า เออ ไม่ต้องรถเข้ามาใกล้ๆหรอก เดี๋ยวมันจะยิงรถเราพังนะครับ โอ้ยมันออกมาแล้วว่ะ ม่านฟันไปเลยครับตรงนี้ นี่จัดไป มองไม่เห็นเราสิท่า โถ่เอ้ย ตายหาหมดนะครับ มองไม่เห็นตู <laughs> นี่ระเบิดเข้าไป อืม อูทหารปืนคกเรานี่มันสุดยอดเลยนะ นี่เห็นไหม หืม มันยิงกันแบบรัวๆเลย ทหารปืนคกเรานี่ เฮ้ย เข้ามาอยู่ในวงพยาบาลนี่ เดี๋ยวก็ตายหากันหมด <laughs> เออ เฮ้ย มีสองนัดแล้วอะ ลงนัดนี้ก่อน ตูมหนึ่งครับ ตูมแรก ตูม โหมึนนะ ติดมึน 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 ให้มันวิ่งเข้ามาก่อนครับ เดี๋ยวผมจะระเบิดฟันตรงนี้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวดิ ให้มันวิ่งเข้ามาก่อน อุ้ย ไม่ได้แล้ว ระเบิดฟัน นี่ ม่านฟันเข้าไป เป็นไง ให้มันรู้ซะมั่ง หน่วยปฏิบัติการพิเศษของเรา เฮ้ย มันจะมาสู้ได้ ไม่มีอ่ะ นี่ ตายกำพงกำแพงอะไร เฮ้ย เข้ามาใกล้ๆตรงนี้ เราจะบึ้มมันตรงนี้นะครับ ให้เข้า เข้ารัศมี เสร็จเรียบร้อย นี่ไง โห ยังสวย <laughs> ตายหมดไม่มีเหลือเลยนะครับ โอเค เฮ้ย เก็บขีปนาวุธก่อน <laughs> เฮ้ย เขาเรียกขีปนาวุธนะเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่คืออะไร มันคืออะไร เป้าซ้อมยิง <laughs> อ๋อ มันจะยิงหุ่นนี่ไง <laughs> โอ้โห โง่จริงๆ อ๋อ แจ๋วแจ๋ว นี่ไง มันยิงหุ่นนะครับ โอเค โห มันดีวะ <laughs> ไอเทมมันเยอะไง เออ เฮ้ย เก็บกล่องก่อนไม่ได้ เออ ไอเทมมันเยอะดีแล้วผมชอบตรงนี้แหละ อืม ผมก็รับบทเป็นผู้บัญชาการอีกแล้วนะครับ <laughs> อ้าว ยิงถล่มเข้าไป ไอ้พวกโง่ โอเค เรียบร้อย <laughs> โห เงินทองมากมายนะครับ โห สามดาวตลอดเลยอะ เก่งไปแล้วเรา ดูที่ได้อะไรมั่งเนี่ย โอ้โห ได้กล่อง ได้แต่กล่องนะครับ มันก็อย่างนี้นะครับ เริ่มมามันก็จะแจกรัวๆก่อนนะ เพราะว่า เออ ให้มึงติดไง <laughs> เออ ง่ายๆก็คือให้พวกมึงติดไง <laughs> โอเคครับผม อ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาเก็บก่อนนะครับ เก็บของก่อนนะครับ อ่ะ เก็บทอง เฮ้ย มีทองแล้ว ทีนี้ก็อัพได้แล้วสิ อัพอะไรก่อน อัพนี้ก่อนครับ สามพันเก้า โอเค เฮ้ย ก็ยังเหลืออ่ะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย ใช้เท่าไหร่ อัปเกรด สามพันเก้า แต่ไม่มีกระสุนปืน กระสุนปืนหมด การที่จะได้กระสุนปืนก็มีวิธีเดียวนะครับ นั่นก็คือไปบู๊ไง เพราะอันนี้มันบั๊กอ่ะ ผมต้องออกเกมนะครับ เออ นี่ไง รับไม่ได้ <laughs> อ่ะ ช่างแม่มเถอะ <laughs> ไป ทำสงครามกันต่อนะครับ ถล่มอย่างเดียวไม่ต้องคิดมากนะครับ มาผมเอาอย่างเดิมนะครับ เพราะว่าไม่ต้องผมไม่ต้องเลือกศัตรูแล้วมั้ง เฮ้ย มันได้เพิ่มอีกแล้วว่ะ แต่ว่าเรายังไม่มีนะครับ ทหารเรามีแค่นี้ มีรถถังไหม ไม่มีเว้ย มีนี่ไหม ไม่มีปลดล็อกแค่นี้นะครับ อ่ะ ไป ลุย เห็นไหมครับ อุปกรณ์ที่ติดตั้งในเกมมันเป็นสี่สี่ด้วยนะ ผมว่ามันก็อยู่ที่ระดับนะ ยากง่ายอะไรอย่างเงี้ย เออ หายากหาง่ายหาอะไรเงี้ย ตามธรรมดาของ ตามธรรมดาของเกมที่มันต้องอัปเกรดตัวเองนะครับ เออ อืม ยังไม่ใช้อ่ะ <laughs> อ่า ม่านฟันตรงนี้ นี่ โอ้โห ตายแล้ว ไม่โดนเลย โถ่เอ้ย ม่านฟันกู <laughs> เฮ้ย มันวางถังน้ำมันตรงนี้มันโง่จริงๆเลยนะครับ เออ มันก็รู้อยู่แล้วว่าผมต้องยิงตรงนี้นะครับ อุ้ย โอ้โห ยิงมัน มันเหมือน มัน มันไม่สะเทือนเลยอะ ดูดิ แต่ไม่เป็นไร เรามีตัวฮิวนะครับ อืม เราไม่ตายง่ายๆอยู่แล้ว นี่ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย เดี๋ยวรอมันวิ่งเข้ามาก่อนนะครับ เออ เออ อ่า โอ้โห สโลว์อยู่นั่นน่ะ เออ ถ้าเรากดไอเทมค้างมันก็จะสโลว์อยู่งี้นะ <laughs> เอาตรงนี้แหละ เรียบร้อย มาแล้ว บึ้ม เรียบร้อย โถ่เอ้ย โอ้ ไม่ได้ยากครับ <laughs> แต่ว่าค่ายทหารของพวกมันก็จัดดีกว่าของผมนะ ของผมนี่มันเละเทะเลยนะ <laughs> อ่ะ นี่เป้า ยิงมาตรงนี้ กำจัดพวกมันทุกคน นี่ นี่ โอ้โห ยิงแม่นขึ้นนี่เอง โอ้โห ดู ยิงแม่นขึ้นนะครับ โอเค เรียบร้อย มีติดมึนด้วย อ่า ยิงเป้าหมาย ยิงตรงนี้เลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วยิงบ้านหลังนี้ไปเลย <laughs> โอ้โห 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 ยิงแม่นจะจัด อื้อหือ ลุมกันยิง เฮ้ย ได้รถแล้วอะ ตะกี้สัญลักษณ์รถนั่นคืออะไร อะไรไม่รู้แต่ทิ้งระเบิดลงบ้านหลังนี้ไปก่อน <laughs> โอ้โห ไม่แรงเลย ลงคนแรงฝ่านะครับ อืม เฮ้ย มันอึดจริงๆอ่ะบ้านดูดิ ไฟจะพัง ผมได้สองดาวแน่ๆเลยดูท่า อ่า ระเบิดไปแล้ว <laughs> เอาได้สามอ่ะโถแจ๋ว มันน่าจะขึ้นอยู่กับนาทีนะ เออ ว่าขึ้นอยู่ว่า เออ ใช้เวลาไปกี่นาทีนะ ในการ ในการทลายฐานละมั้ง ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือเป็นเกมทหารที่เล่นแล้วไม่หัวร้อนเท่าไหร่นะครับ เออ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ เรา ถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะ <laughs> เออ อะไรประมาณนี้แหละ แต่ผม ผมเริ่มจะคิดมากแล้ว เพราะว่าผม ผมเก็บ อ่า เฮ้ย อะไรอะ หมดเกมใหม่ ซอมบี้ แจ๋ว <laughs> นี่แหละ ตรงที่อยากเล่นมาแล้ว <laughs> นี่ครับ ตรงที่ผมอยากเล่นมาแล้วนะครับ อ่า ผมขอเก็บของรางวัลประจำวันนะ นักทำสงคราม โอเค ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ ก็เก็บเก็บไปเถอะ <laughs> ก็มันแจกเราแล้วอะ เก็บเก็บไปเถอะนะ อ่า แล้วก็ ไม่ ไม่ได้เลย หมวดซอมบี้ <laughs> มา มาเจอกันหน่อย เฮ้ย ทหาร มันก็เอาเหมือนเดิมอะเอานี่เอานี่แล้วก็ item นะครับก็เอาอันนี้เฮ้ย item ได้หลายอย่างเลยอะแต่ทหารเรามีแค่นี้ว่ะมา ฮ่าฮ่าฮ่า wave แรกนะครับ มาเฮ้ยอ๋อซอมบี้มันมาแล้วอะไม่ได้แล้วต้องป้องกันโอ้โหเราต้องป้องกันฐานตรงกลางนี่นะครับชิบหายแล้วมันมาเต็มเลยซอมบี้โอ้โหสองด้านเลยเอ้ยระเบิดฟันจะใช้กับมันได้ผลไหมวะเนี่ยเอ่ออ่ะระเบิดฟันไปก่อนตรงนี้โอ้ยได้ผลนะมันไม่ใช่ระเบิดฟันอะเป็นแก๊สน้ำตานะครับเฮ้ยซื้อมาเร็วๆแล้วก็มันมาเยอะแล้วเอาตรงนี้บึ้มไปก่อนเอ้ยบึ้มหืมแทบไม่โดนชิบหายแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอ้ายชิบหายแล้วบึ้มตรงนี้บึ้มตรงนี้เร็วๆแล้วบึ้มแล้วอือเกือบไม่ทันแน่ wave สองแล้วมีสาม wave นะครับเฮ้ยยากไปไหมเนี่ย <laughs> ไฟฟ้าไม่เพิ่มเลยอะทำไงดีวะซื้อได้แค่คนละกองทหารนะครับอ่าเอาตรงนี้นี่เล็งเป้าตรงนั้นไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อนระเบิดฟันระเบิดฟันแก๊สน้ำตาหนีอ่าแล้วก็ยิงยิงยิงให้รัวยิงให้รัวยิงให้ไวโอ้โหตายไม่หมดหายแล้วไงมันมาแล้ว <laughs> มันมาแล้วเร็วๆไฟไฟไฟไม่ได้แล้วลงโดนไหมโดนแจ๋วโดนตัวเองไปด้วยหืมเอาทหารผมตายไปคนนึงอะทำไงดีวะเนี่ยออกมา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 มาช่วยกันยิงก่อนเร็วเล็งเป้าหมาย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 ตรงนี้ตรงนี้เอาเฮ้ยไม่ติดใครเลย <laughs> ใครก็ได้ติดสักคนหนึ่งเออเล็งเป้าหมายไปก่อนเฮ้ยมันมาโอ้โหมันมาเพียบเลยชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ยไฟฟ้าก็ไม่มี <laughs> ทำไงดีวะเนี่ยทำไงดีวะเนี่ยโอ้โหไฟฟ้าขึ้นช้ามากเลยมันต้องกำจัดซอมบี้นะครับไฟฟ้าถึงจะเพิ่มขึ้นนะครับเอ้ยตายแน่เลยโดนกัดแล้วอ้ายหมดหมดเอ้ยชิบหายแล้ว ตายหมดแน่โอ้ยฆ่าซอมบี้ไปร้อยตัวแล้วอะแจ๋วเฮ้ยมีระเบิดมีระเบิดเอาระเบิดไปกินเร็วๆเข้าเกือบกำจัดตรงนี้เร็วช่วยกันกำจัดจะหมดแล้ว <laughs> กูจะตายมาแล้วโอ้ยชิบหายแล้วมันฟันมันฟัน wave สุดท้ายแล้วเราต้องชนะตายไหมเออเรียบร้อยแจ๋ว <laughs> ได้ดาวเดียวเลย <laughs> โอเคครับอ่าก็เป็นเกมที่สนุกดีนะครับอ่า Guns Up Mobile นะถ้ายังไงก็ไปหาโหลดเล่นกันดูนะครับถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมก็ว่าคลิปวิดีโอมันก็ยาวแล้วนะอ่ายังไงผมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืมเลยนะอย่าพลาดเลยนะกดกระดิ่งด้วยนะครับ <laughs> เวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมจะได้แจ้งเตือนเป็นคลิปวิดีโอแรกๆนะส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย see you again ทุกคนนะครับแฟนด่ายังเล่นอยู่นะ <laughs>